กูป <Cornell. S 2> ูกปูลายเลยจีตัวน้อยไหนมึงจะจีตัวใหญ่มังมันตําแล้วหานทีนี่จแดเฟกซบด้เพิ่มแซ่บนะีแม่มันเค่ ไยซีมกับบอซีมเาะก็อบบิ่านยเข้มไหนบาคเกับผู้ชายไหก็ผมวันนี้กับปันหางหนกเฮ้ยบวงมากกว่านี้งายขึ้นทานินี้4ุูหมอนเยียบไพ่นะน้อย ย่างนะดึงถวยย่งนะเอ้ยฮะเอ้ยมันจุขอบจีหูมึงไอ้นู้นเดือเลยนมอนะไปเรื่อยๆนะเอามืมันจองแก๊สปูมันเห็นปลาหวานมันจองแก๊สขลิบขลิบลงมาเอามายัางปลาไปเลยลูกโอ้ไปเรีนพนดีนายชิมพนบอกให้งายขึ้นมันก็ไต่ไปแล้วแนวนะงายมันขึ้นนอ่ไงนั่นเห็นมันตอนไหนายมันจังเอาไปจับไว้เด้ คนหมอแองตกเอไมเปเาขากินมมากินเขาลงมัดนี่คูนโอ้ยดิตกมาเีกบดกนเปียแหงนะนีตาดเอาวากเอาวนองปลาน้ำลายเมาได้้ปลาในของเจ้า มื่คนมาแล้วว่เกี่ยวเขาสมัดคนแล้วบัตรคนชิตหกหำเ,เลยบรรยากาศเก็นเก็นไปมัดเขา่าน้บัตร ไปชงวก็มาูข่าวเข่าองไปงับคิวกนเออในนุ่งเครื่องเออเนไปมาข่าวบ่อจาน่าแล้วไปไปเตรียมโตเมเาบาอยไปลนข่าไปพูดไปนั่งเนาไปนั่งที่ขาวนาะเบิ้งเบิ้งมาเอามาแกะให้อ ้ตายเลย่งลงซึ่งเลยจับมาดู้องอืันบ่พอกันอีกคนนึงนะพอดีรับเลยปัดเร็เร็วเรมัดข่าคนที่ต้ห้มแล้วอาบักมือมึงคือปัดเลยเพือนนี่อย่าล้งเยอยู่บนปัดเอบแดด ใส่คือบาจุ่มตอกตั้มปี๋ต่อปี๋ปี๋ตัวมัดเขาเป็นมือกลใครเป็นมือกล่อเบิ้งก้องแม่มือกล้องก็ได้เตรียมมัดเข่าคนที่ตกหำเลยปูท่านอยู่บ่ไหมาสึคมๆสัสๆเลย พ่อแล้วอ่ะพ่อมาพี่เบ้เ่อเ้เามันค oh, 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 oh. ือบุตคือแข้งแค่ตอกมาถ่าได้ก่อน

แดดเดด,เด,ดมาแล้วแดนะด,ดมาแล้วพอดีแห้งม่ป็ต้นรับ mặt mặt má, má, má má, má mặt má mặt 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 tháo mặt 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 แม่บ่ตบัวม่ลาบัวขที่ตาบัวขาอี่ตาบัวาฟังดีดีี่ข้าวอีผมมททากมา้ม so. ัดข่า <Radio Idol> เจอกันยาวนี่นะโอ้ก็มีนะเจอกันยาวนี่นะทันน้ดอยู่เฉยๆนะไปเลยนะาดเร็ดนะให้ขอบไปนะพอน้ำขอบไปนะขอน้ำขอยัง น้ำน้ำอยู่น้ำน้ำพ,พ้น,ออนกนระซิมาละพีนออ่น้องเอ้ยมัดเข่า,ขาพาผเป็น Chán mặt kìa hăng khửn mà hoan tương ngâm lăng đẹp bỏ đẹp từ cao rồi đi cà phê nhang một lẹo mười tốt thôi gật tay ไปแก้แล้วบันี้มัดแล้วมัดดีๆได้เอือผ่าขาวเุ่ดขักนะปนหัวเลยไปกินดกาแฟ กินกาแฟดิบกินกาแฟะจนแน่นห้มใจจะมานอนโอไวไายขากบอสห้องขายเป๊ะโอ้เป็ดลายเลยวะ เป็ดน,น่อยเก็บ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 เป็ดปล่อยกินข้าวบันไก่เั้โตวะไก่

พู้ได้มมดมันห้อกัะลูกแหรอเนี่ยมามาเนี่ยมาเพื่อทีทางตาเน 调料，吃光了就。 โอ้ยส oh, ิตกแล้วเสือกขาดแลยตอนคูมันอีตกแล้วนะสิล่นเลยมันจีฮี่อะไรเลยนะ เอาเอาโทรศัพท์เลยคิมใครฟ้องนี่เนาะ อออกองข่าวแล้วแล้วไปใช้เขาสิไปเอางัวเขาสิไปเอางัวไปเรียบร้อยแล้วได้บอสิบสอง